สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Kitchen Back ครับท่านผู้ชมในช่วงเย็นๆอย่างนี้ฮะแน่นอนว่าดูรายการเราเนี่ย จะไม่ช่วยท่านผู้ชมเนี่ยอิ่มขึ้นแต่ว่าทำให้ผู้ชมเนี่ย หิวแน่นอน
คิดเช่นแบงค์จะพาคุณไปเข้าครัวด้วยความสนุกสนาน กับบรรดาแขกรับเชิญที่มาประชันฝีมือทางด้านอาหารในช่วง Banky Cooking
กินน้ำค่ะกินน้ำกินน้ำ
รู้สึกว่ารสชาติจานนี้มันจะเข้มกว่ากลิ่นขิงออกแรงกว่า
และจะพาคุณออกไปหาร้านอร่อยๆ ในย่านต่างๆ ทั่วประเทศ พร้อมจัดอันดับ 10 ร้านอร่อยขั้นเทพกับช่วง Banky Ranking
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสำหรับคนที่รักอาหารมากเลยนะฮะแล้ววันนี้คุณการก็จะพาไปถนนเส้นหนึ่งแต่โดยส่วนตัวเนี่ยถนนเส้นนี้ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันฮะนี่ก็คือถนนราชพฤกษ์นั่นเอง หลังจากดูเทปนี้ผมว่าผมต้องตามคุณการไปกินแน่นอนฮะ
สวัสดีครับ ได้เวลาตามหาความอร่อยกับช่วงนี้ Banky Ranking กับผมการขวัญเมืองแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาตามหาร้านอร่อยในย่านถนนราชพฤกษ์แห่งนี้ ถนนนี้ครับถือว่าเป็นถนนเกิดใหม่ซึ่งเพิ่งเกิดได้ไม่นานนี้ แต่ทว่าความเจริญมาอย่างรวดเร็วครับ และที่ตามมาพร้อมๆกับความเจริญก็คือ ร้านอาหารอร่อยๆเกิดใหม่หลายร้านทีเดียวครับ วันนี้จะมี 10 ร้านไหนอยู่ในอันดับของเราบ้าง ไปติดตามชมกันดูครับ
เนื้อตุ๋นจักรเพชรนะครับอยู่บนถนนราชพฤกษ์ข้างปั๊มปตท.ครับ
ร้านเนื้อตุ๋นที่น้ำซุปหอมเด่นเตะจมูกมาแต่ไกลเลยครับ
Signature ของเราก็คือน้ำซุปที่อร่อยมากเป็น น้ำซุปที่ทำจากกระดูก เนื้อวัว กระดูกหมูถ้าเป็นน้ำซุปหมูนะแล้วก็เครื่องยาจีนประมาณ20ชนิดตุ๋นข้ามวันข้ามคืน
ที่ร้านนี้เขามีเนื้อตุ๋นที่หอมนุ่มไว้คอยบริการ โดยจะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเกาเหลาหม้อไฟ นอกจากนี้ยังมีลูกชิ้นเนื้อและก็ลูกชิ้นหมูที่ราดไปด้วยน้ำจิ้มที่หอมทั้งกลิ่นมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ อีกทั้งยังมีข้าวซอยไก่ นอกจากนั้นยังมีไส้กรอกเยอรมันได้รสชาติแบบต้นตำรับ รวมไปถึงนะครับเนื้อย่างที่หอมนุ่ม
ใช้วัตถุดิบก็คือเนื้อโคขุนของกำแพงแสนมันจะมีความนุ่มหอม แล้วราคาย่อมเยา
ร้านตั้งอยู่บริเวณริมถนนราชพฤกษ์ก่อนถึงเดอะเซอร์เคิล
นะครับเชิญชวนมาที่ร้านเราเราเปิดทุกวันรับรองว่าอร่อยจริงๆครับ
อันดับที่ 9 ลุงหนึ่งเกี๊ยวยักษ์ ร้านบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงที่อยู่ในซอยวัดอินทราวาสร้านนี้มีทีเด็ดอยู่ที่เกี๊ยวชิ้นใหญ่ยักษ์
ที่เด็ดๆที่ลูกค้าติดใจก็คือเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งยักษ์นะครับ เป็นเราจะใช้กุ้งทั้งตัวไม่ได้เป็นเนื้อกุ้งบดนะครับ ใช้กุ้งทั้งตัวนะครับ
นอกจากนี้ในชามบะหมี่ยังประกอบด้วยหมูแดงชิ้นใหญ่ๆหมูเด้งที่ปรุงรสได้อร่อยมากๆครับจะทานเป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำหรือจะสั่งแบบต้มยำก็รสชาติเด็ดไปคนละแบบครับทุกความอร่อยของทางร้านลุงหนุ่มเกี๊ยวยักษ์เนี่ยเกิดจากการใส่ใจในการเลือกวัตถุดิบมาทำอาหารด้วยตัวของเขาเองนะครับ
สวัสดีเจ้า ร้านนี้ชื่อร้านเฮือนลำพูนราชพฤกษ์เจ้า เอกลักษณ์ของร้านเฮือนลำพูนของเราที่จุดเด่นๆก็คืออาหารเหนือค่ะ เพราะว่าของเราเป็นอาหารเป็นคนเหนือ แล้วอาหารเหนือก็จะเป็นอาหารเหนือสูตรดั้งเดิม เครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็จะสั่งตรงมาจากทางเหนือเลยค่ะ รสชาตินี่ดั้งเดิมจริงๆ ซึ่งหาทานยากมากสำหรับคนชาวกรุงอย่างเรา
ไม่ให้รอช้าเริ่มด้วยเมนูอย่างออเดิร์ฟเมืองเหนือที่ประกอบไปด้วยแหนมหมูหมูยอไส้อั่วแคบหมูและขาดไม่ได้ครับน้ำพริกหนุ่มนั่นเองและยังมีเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวรวมถึงแกงโฮะ และอีกอันครับขาดไม่ได้เหมือนกันลาบคั่วตามแบบฉบับเมืองเหนือทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะมีให้เลือกทั้งข้าวเหนียวขาวและก็ข้าวเหนียวดำครับนอกจากนี้ยังมีขนมหวานไว้ปิดท้ายนะครับ น้ำมะพร้าวและก็น้ำลำไยครับร้านเฮือนลำพูนมี2สาขาทั้งบนเส้นราชพฤกษ์และก็อีกสาขาอยู่ที่ถนนสวนผักนั่นเองครับ
ก็ถ้าไผ่ผ่านไปผ่านมาแถวถนนราชพฤกษ์นะครับผมก็มีร้านอาหารพื้นเมืองเหนือให้คอยชิมนะครับ มีบรรยากาศที่เหมือนบ้านเฮา มีโฟกซองกำเมืองให้ฟังเชิญชวนมาจิมได้นะครับผมขอบคุณครับ
อันดับที่7 Think Cafe ร้านเบเกอรี่น่ารักน่ารักในโครงการ The Block ริมถนนราชพฤกษ์ที่นี่มีเครื่องดื่มและก็เบเกอรี่ไว้คอยบริการมากมายครับโดยร้านเนี่ยจะออกแบบเป็นตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆนะครับ
เมนูแนะนำของที่ร้านนะคะ คือจะเป็น teddy cake นะคะ ซึ่งเป็นมูสช็อกโกแลตนะคะ ก็คือจะเป็นมูสช็อกโกแลตเข้มข้นเลยเป็นสูตรของทางร้านค่ะ
รวมถึงช็อกโกแลต pot และก็เมนูเชดดาร์ชีสคอนตอน
Cheddar cheese cotton นะคะ ซึ่งเป็น soft cheese cake สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เนื้อเบาๆ นุ่มนะคะ มีท็อปปิ้งให้เลือก 5 ท็อปปิ้งนะคะ ซึ่งสามารถเลือกเปลี่ยนท็อปปิ้งได้ค่ะ
นอกจากเมนูขนมหวานน่ารักน่ารักแล้ว ยังมีเครื่องดื่มให้เลือกมากมายอย่างนี้เลยครับ Think Chocolate Signature
ใครที่อยากมาทานขนมอร่อยๆ เครื่องดื่มอร่อยๆ ในบรรยากาศที่เก๋ๆ แปลกๆ อย่างนี้นะคะ ก็รบกวนเชิญมาที่ Think Cafe นะคะ โครงการเดอะบล็อกถนนราชพฤกษ์ค่ะ
อันดับที่ 6 กับร้านนี้นะครับต้องบอกว่าน่านั่งมากๆเลยครับ Ristorante and Gogo Coffee นะครับ อยู่กับคุณแบงค์เจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับร้านนี้ถ้าหากว่าดูจากด้านนอกจะเจอโกโกโร่คอฟฟี่ก่อน
เป็นใช่จะเป็นกาแฟก่อนเป็นส่วนของกาแฟ
นะฮะอันนี้ ใช้กาแฟบอกว่า อาราบิก้าชั้นดีในการผลิตเป็นแบรนด์ตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเป็นแบรนด์ตัวเอง
นะฮะคั่วกาแฟเอง
คั่วเองครับ
แล้วก็หลังจากเปิดร้านกาแฟประสบความสำเร็จแล้วก็เลยมาต่อยอดเป็นร้านอาหาร
ใช่ครับ
สไตล์ของร้านอาหารนะครับคือเป็นสไตล์อาหารแบบไหน
ก็มีอาหารอิตาเลียนนะครับแล้วก็อาหารไทยแล้วก็เป็นฟิวชั่นด้วย
อ๋อ ดังนั้นผมชิมเลยดีกว่านะครับจานนี้เราเรียกว่า
ฝรั่งกอดลาวครับอันนี้
ฝรั่งก่อนลาวชื่อน่ารักอ่ะฝรั่งก็คือเบคอนใช่ไหมฮะเอ้าแล้วลาวล่ะครับ
เบคอน ครับ เป็นแหนมครับตัวนี้
อ๋อข้างในเป็นแหนม
ใช่ห่อแหนม
อ๋อเอาเบคอนมาพันห่อแหนมตรงหน้าผมเลย
พัน
ตัวใหญ่มากนี่คือ
ปลากระพงทอดกระเทียมน้ำปลา
ปกติเราจะเจอแบบว่าปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมใช่ อันนี้เรารวมเลย
ไม่ต้องมาแยกเลย ใครที่ไม่ทานเผ็ดเมนูนี้ทานได้ทุกคนในครอบครัวได้ความมันของเนื้อปลาสดๆนะครับเข้าไปมันกลมกล่อมจริงๆเลยนะฮะจานนี้ก็คือ
ได้ทุก อันนี้ก็เป็นยำริสโตรันเต้ครับเป็นชื่อร้านเลย
ยำ ความเป็นริสโตเรนเต้ในนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
ในนี้จะมีส่วนผสม4อย่างนะครับมี
ครับผม
แหนม
แหนม
หั่นเต๋า
ครับผม
ครับหมูยอทอด
ครับผม
หมูแดดเดียวครับแล้วก็ไส้กรอก
ขออนุญาตพักช้อน มาใช้มีดกับส้อมบ้างดีกว่านะครับนะฮะจานนี้เลยครับคุณผู้ชมอันนี้ก็คือ
สเต็กหมูพันเบคอน
เป็นเนื้อหมู
ครับแล้วก็พันเบคอนแล้วก็ราดซอสเห็ด
นะครับ เอาเบคอนมาแล้วก็เป็นแบบเป็นซอสเห็ดนะฮะต้องบอกว่า
ซอสเห็ด
ทำสเต็กได้แบบว่าเนื้อกำลังดีเนี่ยสำหรับผมนะผมชอบทานแบบ done บางคนแบบว่าขอเป็นแบบว่า medium อะไรเงี้ยสามารถบอกได้ใช่ไหมครับ
บอกได้ครับ
อีกหนึ่งจาน ที่ผมอะเลตั้งนานแล้วแต่ขอเก็บไว้ท้ายสุดจานนี้ก็คือ
อันนี้เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว
มาแบบว่าอย่างนี้เลยอะโตมากเลยอะ ซอสบาร์บีคิวนี่หอมมาก แล้วมันจะมีปลายกระดูกอ่อนอะ
มีกระดูกอ่อนให้กรุบกรุบ
ให้เคี้ยวกรุบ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 กรับกรับได้ด้วยอะ ชอบมาฟินอะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับอยากจะมาติดตามความอร่อยที่นี่มาง่ายนิดเดียวนะครับที่จอดรถเยอะบรรยากาศร้านดีนะครับและสำคัญอาหารอร่อยมากๆเลยนะครับทางรายการของเรานะครับมีผลิตภัณฑ์จากซอสตราภูเขาทองมอบให้กับทางร้านนะครับนะฮะ Ristorante ไว้ช่วยเพิ่มรสชาติอาหารให้กับลูกค้าครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ร้านนะฮะในถนนราชพฤกษ์แต่ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ช่วง Banky Cooking นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมี2สาวสวยนะฮะแล้วผมรับรองว่าสวยจริงๆนะฮะก็คือคุณจิวแล้วก็คุณปิงปิงนั่นเองนะฮะ
แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหารที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิดเช่นแบงค์
ครับวันนี้ในรายการ Kitchen Bank ก็อยู่กับสองสาวสุดเซ็กซี่อีกแล้วทางซ้ายก็คือคุณจิวทางขวาปิงปิง
อยากจะลองจับเธอเปลือยเปลือยด้วยใจของเธอ
วันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่สองสาวเนี่ยจะมาทำทั้งคู่ครับวันนี้ผมก็จะอีกแล้วครับเป็นวันที่ผมขี้เกียจมากเลยจะไม่ทำอะไรเลยฮะเราให้สองสาวเนี่ยเป็นคนทำอาหารเองดีไหม
ทำเองเลยใช่ไหมคะ
ทำเองเลยครับ
ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
แต่ผม จะช่วยฮะ
อ๋อโอเค
ให้กำลังใจนะ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ เปล่าแต่นี่มันเป็นเมนูที่ผมว่ามันไม่ยากครับเราวันนี้เราก็จะทำเขาเรียกว่าอะไรนะกุ้งเปรี้ยวหวานแล้วกันเราเรียกง่ายๆเปรี้ยวหวานอาจจะไม่เปรี้ยวจะไม่หวานนะจะออกเผ็ดๆนิดนึงนะฮะ
โอเค
step แรกเราก็จะเอากุ้งนะกุ้งแล้วก็เอาแบ่งกันเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ
โอเคใช้มือได้เลยครับเราบอกท่านผู้ชมว่าเราล้างมือแล้ว
อ๋อ
อ๋อเราบอกท่านผู้ชมเราล้างมือแล้วแต่จริงๆเรายังไม่ล้าง
ใช่ครับล้างมือแล้ว ล้างแล้วครับล้างแล้ว
ล้างแล้ว
หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยแป้งนะฮะแล้วก็มีเหล้าจีนนะครับใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะฮะ
ตัวช้อนใหญ่
อันนี้ปะคะ
ใช่ครับช้อนที่อยู่บนโต๊ะคุณนะเขาเรียกว่าช้อนโต๊ะครับ
อ๋อช้อนใหญ่
แล้วอันนี้คะ
มันอยู่บนช้อนทุกอัน
ช้อนชาครับ
มันอยู่บนโต๊ะทุกอันเลยมันโต๊ะทุกอันเลยวะ
ใช่เนี่ยมันอยู่บนโต๊ะมันก็ต้องเป็นช้อนโต๊ะเหมือนกัน
ซีอิ๊วถั่วเหลืองนะฮะอันนี้หมัก1ปีเราก็จะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับนี่เราบอกสูตรเหมือนเดียวกันนะเราต้องทำออกมารสชาติเหมือนกันนะต่อไปเราก็จะทำผสมซอสขึ้นมานะฮะ
อือฮึ
เราก็จะมีนี่เราก็จะใช้ซอสพริกผสมมะเขือ 2-3 ช้อนโต๊ะแล้วแต่ความชอบใส่เหล้าจีนประมาณสัก1ช้อนชาครับเต้าเจี้ยวผสมน้ำมันพริกเผาคล้ายๆพริกเผาแต่ว่าเป็นแบบสไตล์ออกจีนๆหน่อย
โอเค
ตั้งเตาแล้วครับแล้วก็เอาน้ำมันลงแล้วก็หลังจะมาผัดกุ้งก่อน
ตอนนี้แหละมันจะเป็นช่วงที่พีคที่สุด
ใช่
น้ำมันนี่แหละน้ำมัน
กระเด็นแน่ๆ
เราจะเป็นทอดแบบนี้เราจะเป็นทอดแบบนี้
เดี๋ยวผมขอทดลองก่อนนะฮะ
โอเคค่ะ
นี่มันเป็นเราช่วยสาวๆเนี่ยไอ้เนี่ยหนุ่มๆมานะมารายการนะบอกเฮ้ยทำเองดิทำเองทำเอง ก็ผัดได้เลยนะฮะ <laughs> เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ
ทำไมอันนี้มันกระเด็นเยอะกว่า
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าของคุณ
เพราะว่าก้นมันในนี่ไง
ก้นมันลึก กุ้งสำคัญนะฮะอย่าให้ไหม้นะครับถ้าเกิดเห็นว่าสุกแล้วต้องเอาขึ้นเลย เฮ้ยผมชอบมากเดี๋ยวผมจะทำให้ดีกว่า
มันกระเด็นเยอะกว่านั้นจริงๆนะ
เราก็จะมาผัดเครื่องกันเลยเครื่องตรงนี้ของเราก็จะมีกระเทียมขิงมีขิงแล้วก็มีถั่วลันเตาหัวหอมกุ้งลงได้เลยครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันตอนนี้ก็ปล่อยให้สองสาวจัดจานได้เลย
ขิง
จากหน้าตาแล้วดูไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นของใคร
ดูฉันอยากรู้
อันนี้รู้สึกว่าแบบเขาเห็นผมเป็นหมูเปล่า
อุ้ย
เขาแบบให้ทุกอย่างเต็มๆมากเลยอะมีแบบข้าวแบบแน่นเยอะๆอะเรากุ้งแบบเยอะๆอะเดี๋ยวอันนี้ดูแบบว่าแบบเหมือนแบบ
ใช่ใช่
แมนๆนิดนึงแบบบูบูอะ action action หน่อยแบบมีระเบิดอะไรเงี้ยออกมา ให้เริ่มชิมอะไรดีไหม
เริ่มเลยค่ะ
ผมว่ารสชาติเท กุ้งผัดออกมากำลังพอดีแบบกินเราเด้งพอสมควรก็รู้สึกว่า
หนุบ
หนึบๆแล้วมันไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่เค็มจนเกินไปนะลองจานนี้ดูดีกว่า
ไปซ่อนช่วย
กินน้ำค่ะกินน้ำกินน้ำ
อืม รู้สึกว่ารสชาติจานนี้มันจะเข้มกว่ากลิ่นขิงออกแรงกว่าเป็นไหม เป็นไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ผมต้องตัดสินเลยไหมจริงๆผมอยากให้เสมอเนี่ยแต่ว่าวันนี้ต้องมีผู้ชนะ
เอาเลยหนูเป็นคนยอมรับความจริง
อันนี้ <laughs> จานนี้ของใครเอ่ย วันนี้มาเรียนรู้อะไรบ้างดีกว่า
เวลาจะทอดกุ้งใช่ไหมก็ไม่ต้องให้มันสุกมากเพราะเราจะต้องลงไปทอดอีกครั้งหนึ่งกับน้ำจิ้ม
ใช่
ได้เรียนรู้ว่าการผัดซอสเวลาการหมักกุ้งอะไรเงี้ยมันต้องใส่แป้งด้วย
เป็นยังไงครับสำหรับเมนูกุ้งซอส spicy spicy เหมือนคนทำเลยนะฮะแน่นอน spicy ผมก็ว่า spicy มีความสุขมากสำหรับการทำคลิปนี้
ช่วงหน้าห้ามพลาดร้านอร่อยเด็ดอันดับที่ 5 ถึงอันดับที่ 1 รอคุณผู้ชมอยู่ จะมีร้านไหนในใจคุณผู้ชมอยู่หรือเปล่า อย่าลืมติดตามกันนะคะ